โอ้ย พี่น้องเอ้ย นั่งพิงแดด ตอนนี้ก็สิ 8 โมงแล้วล่ะ ผู้นักเรียนก็กำลังไป สบายดีพี่น้อง เฮ้ย เกี้ยวนี่ เกี้ยว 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 โอ๊ย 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 นางเตี้ย ลมอีหยัง เพราะว่ามาลมหนาวเดือน 4 พี่น้องเอ้ย เพิ่งสิเคยเห็นอยู่มาจนเฒ่า เนี่ยให้พ่อเกือลูก พ่อยังไปอันน่ะ ให้พ่อออกมา ลูกสาวก็ปิ้งแหนมให้กินข้าวไปโรงเรียนนะพี่น้อง ลูกชายกับพ่อก็เตรียมสิมาหิ้วตุกน้ำออกแต่ก้นรถใหญ่นี่ลูก เตรียมสิเอากระพุ้ยเมือถังไดใหม่พี่น้อง สองอันเนาะ ไดอยู่บ้านของลุงของย่า บ่มีน้ำจักอันพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆ นั่งพิงแดดพี่น้อง ล่าสุดน่ะบ่มีน้ำจักอัน ทั้งของย่าของลุงผู้ตาบอดเนาะ แต่ว่าก็กินนำกันกับย่าหั้นแหละ เพราะว่ากินนำกันนะ อยู่แนวกินได้อิหยังก็ได้ ก็แปลว่าแม่เฒ่าเลี้ยงลูกเขยเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเขยก็ตาบอดอยู่กับลูกชายวัยรุ่นนั่นแหละเนาะ ไอ้เล่ค่ะ เมียก็เพิ่งตายได้ปี 2 ปีเนาะ ผัวก็มาตาบอด ลูกสาวลงกรุงเทพฯก็เอาผัวแล้วแหละ คือน้องไอ้เล่นะพี่น้อง ลูกสาวลุงผู้ตาบอดนะ ลงกรุงเทพฯก็เอาผัวแล้ว อาก็ขึ้นมาต่อบัตรหว่างใดนี่ อากะพี่น้องเอ้ย อาน่ะยังโสดเนาะ บ่ทันเอาผัว ลูกหนึ่งพี่น้อง เป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่ง นักเรียนหาก็ไป โอ้ย หมากพริกกะคาแข้ว มึงดูไปใส่ถุงตีนน้อง <coughs> ยกมาในถุงนะ ถุงตีนน้องในตัวนั้นนะ หนาวพี่น้อง เขาเมือแก่เอาบักลันนะมากินข้าวแล้วก็พากันเมือ ขี่รถจักรอะขึ้น พ่อมึงสิเอารถใหญ่แก่กระพุ้ยขึ้น สูขี่รถจักรขึ้นก่อน มึงสิขี่รถใหญ่ขึ้นนำกันบ่ซะ แน่ กระพุ้ยก็เตรียมแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮือนย่าน่ะบ่มีกระพุ้ยเนาะ ไปแก่น้ำซอยกันกับไอ้เล่เนาะ ถังไดใหม่พี่น้อง ราคาเป็นหมื่น ก็สิหมื่นนะ ถังตื้นนะมันบ่มีน้ำ เพราะว่ามันมีโรงงานน้ำในบ้านเขานะพี่น้อง ล่าสุดกับบ้านโนนสะพูน่ะ ถังไดใหม่เบิด ราคา 8-9 พัน ราคาหมื่นเนาะ แต่ละคน โอ้ย เจอศึกหนักนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปดูโทรศัพท์พ่อมึงนะ นั่นๆๆ ขึ้นไปเอาโทรศัพท์พ่อมึงนะ พัดลมนะ ไผโทรมานะ ดีแท็กก็สิเอาน้องฮิรันเมือขนซอยพี่น้อง ขนน้ำซอย เพื่อสิแล้วเนาะ เพราะว่าถังเลิก ถังจักเมตรก็เฮ้ย
ขึ้นบอกเขา
ถังจักเมตร ถังจักเมตร
60 เมตร
สิถัง 60 เมตร ราคา
10,000
เจ้รถเด้
มันยังได้
หออยู่เสาโทรทัศน์ แม่ย่าโทรมานำลูกชาย
เบิดของบ้านอันนี้เด้อซะ
อุ้ย ลมหนาวเดือน 4 พี่น้อง ลมอยู่เมิดมื้อเบิดคืน 3-4 มื้อแล้วลมนี่พี่น้องเอ้ย กลางคืนก็เป็นทึ่นทึ่น โพดโพ โอ้ย ดีแท็กเมือแก่เอาฮิรันมากินข้าวเช้าอยู่พี้พี่น้อง แล้วก็เตรียมเมือกินข้าวเพลนำแม่ย่าพู้นแหละ เฮาก็เฝ้าสวนมื้อนี้ จักเขาเจ๊ดำสิลงมาหรือบ่นี่ คือสิบ่ได้ไปไสส่งพี่น้อง <laughs> หรือจั่งใด เจ๊ต่วนก็โทรมา 6,500 นะ เฮาถังนะ เออ แล้วทุกอย่าง 6,500 นะ
โทรบอกเขามาโลด
เด้ หาไดเฮาที่เฮาถังปีนะพี่น้อง เฮาบ่ได้ใช้เด้
ขึ้นไปแล้วก็หมู่มันน่ะ
เฮาถังปะเวียนบ่ได้ใช้พี่น้อง ราคา 6,500 นะ
ฮะ มันบ่สวยดอกอันนี้นะ
บ่สวยดอก เขาถังมันบ่เบิดมื้อดอก เขาก็สิเอาเงินแล้วพวกถังกอก
ไปบ้านอาจารย์บ่
อุดมไซเฮ้ย นาจารย์เธอสิมีนะ
แล่นไปอุดมไซบ่
อุดมไซรถถังกอกบ่ได้อึด
ใช้สะเบอร์ตัวเจ้าตัวโทร
บ่มี บ่มี จักอยู่ไส ถังตั้งแต่ปีใด ไผสิไปจดไปจื่อไว้
แล้วมันเอาเข้ามา
ของผัวเจ๊แหล่บ่ พ่อบักแผดสามก็ว่า พ่อบักแผดสอง
เจ้าก็มี
พ่อบักแผดสอง
ถามเบิ่งดู
บ่ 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 แล่นไปโลดเฮ้ย แล่นไปหาเฮือนเขาโลด ของรถถังกอกจอดทะลุทะเลอะอยู่ เฮือนเขาบ่อุดมไซนะ แล้วเบิ่งอันสามสี่รถแล้วพี่น้อง จ่ออยู่โนนสะพูพู้น รถถังกอกนะ เดี๋ยวนี้นะ ซ้ำเขาสิเอาเงินพี่น้องเอ้ย บ้านโนนสะพูน่ะอึดน้ำ มันโนนเนาะพี่น้อง มันละอึดน้ำ <laughs> ซ้ำเขาสิลำเอาเงิน
มันมีหม่องเขาเฮ็ด โรงงานนะ
มีโรงงานน้ำแล้วอึดน้ำเอาคือกลับมา
อยู่นะ
มันอยู่หน้าผมอะ
เอ้าไปไปเอามากล้วยออกมาน่ะ
สอคักในไซส์ได้นี่
เนี่ยน่ะ กระสอบมากล้วยนั่นน่ะ
โอ้ยมาเฮ้ยสิมีไผขึ้นไปเกลือข้าวออกมาให้ก่อนนะนายกระซ้ำนะ เอาใส่บักลั่นนะฮัม เมื่อรถใหญ่อยู่ใช่น่ะ มันเมื่อก็พอมัน มันน่ะสิครับน่ะ โอ้มันเอาไปใช้รถใหญ่ เตรียมสิเกลือมาพี่น้อง ลูกสาวลูกชายก็ยืดยืดพอ ไก่น่ะนะ บักด้าได้แก่กระสอบบักกล้วยออกมานะโหพี่น้อง อันบ่มบักกล้วยอยู่กองเพื่อง ม้ากระแสง ล่าสุดรถถังก็กระติดงานเบิดพี่น้องติดในโนนสมพูอะนะเนาะ หญ้าก็บ่ได้ใส่น้ำสิเป็นทิศล่ะ น้ำก็ไปขออาบอยู่เฮือนหมู่ เป็นบางเฮือนเนาะที่ยังน่ะน้ำน่ะพี่น้องยังก็ออกจะแลดจะแลดเนาะโนนสมพูอึดน้ำพี่น้อง มันมีโรงงานน้ำแหละทำให้ชาวบ้าน ลำบากพี่น้องเอ้ยเนาะ คนตาบอด สิขี้สิเหี่ยวในแห่งลำบาก แต่น้ำมาเขาแม่ย่าเฮายังเอาน้ำกันน้ำกินน่ะพี่น้องมา ล้างถ้วยล้างหยังก็แบบลูบเอาหั่นแหละเนาะอึดน้ำเฮ้ย
อืม ไปน่ะ
หมาไก่ หอบยังมาน่ะสูโพดโพแท้ ฮะเขาสิไปไสอีต่วนก็โทรมาให้เมื่อบุญ สิมีรถแห่งานนะนาหัวค่ำนะ เขาสิอ้าวไผสิอยู่เฮือน ว้ายมันก็ไปพอมัน ใบยังสู้เอามาต้มบ่ <laughs> เอามาเอามาสิต้มนี่ สิจักเกี่ยวสิเมื่อให้เขาบังคับแก่น้ำเขาย่างสิทางกอก ที่ทางกอกนั้นราคา10,000 บาทชู และบาทนี้นั้นรถทางกอกนั้นก็ติดเบิดในนนท์สพูน่ะ4-5 คันเดี๋ยวนี้ เรียนหลายชะอยู่รถนั่น แต่ละครอบครัวนั่น เออ และรถน่ะก็ฮอดบ่ว่าง บ่ได้ใช้น้ำไปทิศแล้ว ติดต่อไผผัวเจ๊แหล่ได้มันว่างอยู่ ไผมีเบอร์เนาะ เบอร์เจ๊แหล่บ่ อีหยังก่อนนี่สู ผักขี้เหล็ก อะโก้ย หำๆ เอาถ่านใส่ไฟให้แม่แน่ ป้าดำว่าลืม กูหากะกินข้าวแล้ว เจ้ดำว่าสิลงมา ให้ลงมาแกงขี้เหล็กให้เฮา จี่หนังอัน แส่เกลือถ่า ยังไหม คีบออกแปะไว้หั่นแล้ว ขึ้นไปขอเอาเว้ย เจ้แหล่นะหำ นำสาวเอื้อยนะ เออ อีหลักหั่นนะหำ มึงโทรหาอีหลักมึงดู เอาเบอร์แม่มันมา กูสิโทรนี่ โอ้ จะแม่นสอหยังวะ
แป้งนะ ฮอดบ่ได้ซ้ำตัวแป้ง
เกยมันบ่มีน้ำ โว้ย มันหยังอันนะหำ
ไก่โรงงานน้ำ มันน้ำบ่มี
อ่ะ สั่นไหม สั่นไหม โอ้ ผู้ เอาไหม เอาไหม ยับมาใกล้ๆ นี่ติเฮ้ย เอา สั่น สั่น เออ พู้น โอ้ย มันเข้าเถียงเบิด โอ้ย หนาว น่ะใส่ อีหลักบ่นี่นะ หลักเอ้ย
บ่มีเบอร์ บ่มีเฟซลาว
อิหยังคือบ่มีบ่เบอร์แม่มึงน่ะนาง
เออ เฮาได้แต่เฟซ
อ้าว ว่าสิให้ไปถ่างกอกอยู่บ้านแม่ย่า อันแม่นี่นะ โนนชมพู่พู้
คันบ่เอาเฟซเด้อ โทรไปหาลาว
เฟซแม่มึงน่ะอีหยังล่ะ
เดี๋ยวเฮาสิแคปให้บ่แคป
เออ โอเค โอเค มันเป็นเพื่อนกับกูอยู่บ่ล่ะ บ่นาง
บ่ฮู้เด้
โอ้ย บ่เป็นเพื่อนกันสิโทรหากันได้ติบัดนี้
เจ้าก็แอดหาลาว
<laughs> เผื่อมันสิมาจับโทรศัพท์อีเจ้แหล่นะ เออ เออ โอเค อันแคปมา
โอเค
โอ้ย หนาวจนตับสั่นพี่น้องเอ้ย จะแม่นสาด <coughs> เอาแมงสาบคือกินเบิดต้นได้นี่
ต้นหัวหมอนอิน
โอ้ หาว่าอีดำสิมาแกงตัวนั้น ตกลงสิแกงตัวนี้ติ
สิแกงตัวใดแล้ว เห็นมันงามแล้วขึ้นเอา
มันมีปั้นหนึ่งอยู่ในตู้เย็นตู้อันนั้น
จักหน่อยมื้องานเขาเจ้าสิขึ้นเอาเบิด
โอ้ ย่านพวกเบิ่งหมอลำเรื่องขึ้นเอา
โอ้ย เบิ่งหมอลำเรื่อง แจ้งมาว่า เฮ้ย ขึ้นผักขี้เหล็กมาแกง
นี่ อันนี้นั่นมันเอาโลดเนี่ยอ่อน นี่ นี่ ได้เบิดแล้วแบบนี้นะ
ได้ปั้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ย พายเว้าหยังวะ
เจ้าสิกองประชุมกัน
บ้านเฮาก็กองประชุมคือกันที่ 22 ได้ละหำ โทรหาอีเจ้แหละ 7-8 พันพี่น้องว่าซั่น นางสิถามมันหมู่ของผัวเพิ่นก่อนว่าซั่น มื้อนี้นะย่านบ่ได้ เพราะว่าบ้านเขาก็สิเป็นบุญเด้ มีรถแห่ ย่านเป็นมื้ออื่นพู้นอยู่เด้ เสียวแล้วขาเป็ดน่ะเหลือแต่กระดูกว่าซั่น <laughs> ขาเป็ดมาถาเจ๊ดำเหลือแต่กระดูก โอ้ย เบิ่งดูนะ มาหาป่นหากวนแมวนะ
มันขาตัวใหม่ลูก สบายดีพี่น้อง ขาตัวใหม่เลย เฮ้ย กูสิไปกินดอก
เออ น้องหนาวลูก ขึ้นไปยังอันนี้นะ
มึงดูโตยุง โผ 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 โผ
มึงดูสองปุ้งปุ้ง หัวกินร้อยนี่ แม่ก็ได้
โผ โตยุง โผ
อย่าเฮ็ดลูก มันหนาว มันหนาว บังไว้ เออ
เอาบังน้องลูก บังน้อง
บังน้อง น้องหนาว ดู น้ำนมมันหวานนะเฮ้ย ตุ้ยแท้ๆ
ข้าไปถึงที่
เออ แนวใดก็มันหากสิโทรมา คันสิแกงก็แกงตัวน่ะ ตัวนี้ต้มไว้อันน่ะดำ เผาหนังน่ะสิก่อน คันสิแกงในตู้เย็นก็ได้ กูน่ะลืมจังหัน ลุกมาโง่งมาเง่งมา ได้ผากแต่แนวกิน <laughs>
กูลุกขึ้นมากลับไปนอนอีก
โย่
หนึ่งข้าวชุบ
ปลาให้กินซะเฮ้ย
ปลายังเลย
ปลานวลจันทร์ตึก ปลาจีนตึกในหนองเฮานี่นะ เดี๋ยวนี้ทงหัวหอยอีแคทอันนี้นะ นั่นน่ะ ปลาจีนกูคั่วแล้วเลยได้อันนี้นะ
เอาครับ
ทงหยังซะตัวนี้นะ
เขาชิลาปลานี่แหละ
เอาจังใดเดี๋ยวมึงขับเขาแน่นี่ ตกลงมึงสิลาบปลาหรือสิแกงขี้เหล็ก
สิลาบปลา
อ้าว เปลี่ยนใจละสู บ่ได้สิแตกแกงขี้เหล็กซ้ำ น้ำย่อย เปลี่ยนใจละ อีเลิศไปเก็บอันผักหอมเปรย์มา กูว่าสิลาบหมูมื้อเช้า พ่อเพิ่นกินปิ้งซ้ำ บ่ได้ลาบ
<coughs>
สิเมือแก่น้ำไว้ซะบ่ มีกระพุ้ยรองรับซะบ่
โอ้ย เมือจักแนวใด
จังได๋นะ แม่ย่าก็ได้ เกอะกะกะ เจ๊ดำสิลาบปลาบาดนี้พี่น้อง ขี้เหล็กบ่ได้นะซะ
แม่งก็เขาสิอาบาดนี่ ไปต่อยแมงให้ไก่
โอ้
มันยังบ่หลาย
เก็บภาพเอาเพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี